น้ำพุร้อนครับผม ที่บ้านเหมืองแร่ โอ้ แรงนะฮะ ลมแรง ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับพี่น้องครับ อื้อหือ ใช่ 50 เหรอฮะนี่ อันเล็กเท่าไหร่นะ 25 ลวกให้พี่อันหนึ่ง อันนี้ป่ะ 25 อ่ะ เนี่ยแผงใหญ่เนี่ย 50 ไข่นกกระทาเนี่ย อันนี้ 40 อันเล็กนี่ 20 เอาแบบสุกๆ เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะฮะ ว่าไข่ต้มจากน้ำนี่เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ